เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น1อาทิตย์ก่อนการสอบซ้ำซึ่งแบบคือป๊อปเป๋ไปเลยอะช่วงนั้นคือแบบก็แบบเรารู้สึกแบบครั้งนั้นคือ fail มากกับการสอบในเตรียมคือแบบรู้สึกแบบเสียใจกับตัวเองจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบทำไมเหตุการณ์ครั้งนั้นถึงทำให้เราแบบเป็นได้ขนาดนั้นก็นั่นแหละค่ะแล้วพอคนอื่นอะเขาก้าวไปเยอะแล้วนะแต่เราอะยังอยู่แค่นี้เองหรออะไรเงี้ยอุ้ยทำไมพูดแล้วน้ำตาจะไหลอะ ไม่รู้ว่ามันชอบดึงดราม่ามันมีแบบช่วงที่มันต้องคิดกับตัวเองอย่างนี้จริงๆนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นคลิปแรกเลยก็ว่าได้สำหรับช่อง saranporn pop นะคะ ก็ชื่อช่องก็เป็นชื่อที่มาจากชื่อตัวเองเลยนะคะ ก็แนะนำตัวก่อนเนาะก็ชื่อป๊อปนะคะ saranporn pop เวียงก็คลิปของเราก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ activity ในชีวิตประจำวันของเราเป็น vlog เป็นแนวทางในการศึกษาต่ออย่างนี้ก็มีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวป๊อปตอนนี้ก็คือกำลังไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่ฮังการีนะคะ ที่มหาลัย University of Debrecen นั่นเอง ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการสอบหรือการเตรียมตัวต่างๆ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรกของเราก็จะเป็นแบบ vlog เล็กๆ แล้วก็เป็นการพูดถึงเส้นทางกว่าจะมาแบบสอบเนี่ยยากขนาดไหน แล้วก็ทำไมถึงมาสอบ นั่นแหละคือประเด็นที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะคะ ส่วนวันนี้ที่เราจะมาทำก็คือวันนี้นะคะป๊อบจะไปถ่ายรูปเพื่อติดวีซ่านั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะพาแบบทุกคนไปด้วยกัน ถ่ายรูปวีซ่านะคะ ก็จะเป็นการถ่ายรูปที่จะต้องเป็นพื้นหลังสีขาว แล้วก็ขนาดรูปเนี่ยจะอยู่ที่ 2 นิ้วนั่นเอง2คูณ2หรือ 1.5คูณ2ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายกันวันนี้ก็จะไปถ่ายที่ร้านที่สยามนะคะ ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาถ่ายรูปกันที่สยามดิจิตอลนะคะ
ได้ยินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวป๊อปไปเช็คอีกทีเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราหลังจากที่ถ่ายรูปนะคะป๊อปก็จะไปปริ้นเอกสารที่ Too Fast นะคะ เดี๋ยวเราไปปริ้นเอกสารกันดีกว่า
กลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่บอกว่าไปปริ้นเอกสารมาก็คือปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทำการล้างมือเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้นะคะที่ไปมาคือไปถ่ายรูปวีซ่านะคะ ก็รูปวีซ่าที่ได้ก็รอประมาณ1ชั่วโมงนะคะรูปที่ได้ก็ประมาณนี้อย่าเห็นหน้าเลยมันตลกมากคือ น่าอ้วนมาก ค่ะก็เอกสารที่ป๊อปไปปริ้นมาก็คือใบตรวจสุขภาพนะคะพรุ่งนี้ป๊อปก็ต้องไปตรวจสุขภาพอีกแล้ว จะบอกว่าการ ทุนเนี่ยคือเราต้องตรวจสุขภาพ1รอบตอนส่งใบสมัครนะคะตอนส่งใบสมัครทุนตรวจ1รอบหลังจากที่เราได้รับการผ่านทุนเรียบร้อยแล้วก็ต้องตรวจเอกสารอีกตรวจเอกสารตรวจสุขภาพอีก1รอบซึ่งตรวจสุขภาพรอบนี้จะเป็น request ของทางมหาลัยนะคะ ก็เขาก็จะมี list ให้เราเนี่ยไปตรวจ สุขภาพ อันนี้จะเป็นตาโรงเรียนนะคะ ก็ไม่ใช่โรงเรียนนี่ก็จะเป็นตาของมหาลัยนะคะ เอกสารก็จะประมาณนี้มี3แผ่นนะคะ ก็จะเป็นการตรวจแล้วก็เช็คพวกวัคซีนต่างๆ ว่าเราเนี่ยฉีดครบหรือเปล่า ใช่ แต่ในเนื้อหาของทางมหาลัยอะในตัวเอกสารที่ให้มายังไม่มีเรื่องของโควิดนะคะ ที่จะต้องไปตรวจ คือ ตอนนี้ที่ป๊อปรู้คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากกักตัว คือเราก็สามารถไปตรวจโควิดตามโรงพยาบาลได้ ซึ่งจะต้องมีการรับรองจาก2โรงพยาบาลนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ก็คือเราสามารถไปตรวจได้แล้วเราก็ไม่ต้องกักตัว แต่ครั้งนี้คือถ้าไม่ตรวจก็ต้องกักตัว 14 วันพรุ่งนี้ป๊อปจะต้องตรวจสุขภาพ ซึ่งตรวจที่ไหนป๊อปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ รอบที่แล้วก็ตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาเช่นกัน รอบนี้ก็คงจะเป็นโรงพยาบาลจุฬาเพราะว่าง่ายสุดเนาะ ง่ายสุดสำหรับเราเพราะว่าพี่ป๊อปทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาก็เลยแบบสามารถถามข้อมูลอะไรได้ง่ายกว่า ใช่ตอนนี้ตัวป๊อปอะยื่นคำร้องขอในการนัดทำวีซ่าไปแล้ว ซึ่งได้กำหนดการแล้วคือวันที่ 29 นะคะ 29 นี้ ซึ่งเราก็จะมี vlog ทำวีซ่าให้ทุกคนด้วยแบบไปทำไปพร้อมๆกัน ซึ่งก็น่าจะถ่ายข้างในสถานทูตไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะทำเป็น one day with ป๊อปไปก็แล้วกันนะคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ ก็นั่นแหละสำหรับคลิปนี้คือ ประเด็นหลักของคลิปนี้คือการที่เราจะมาพูดเรื่องของ เหตุผลที่เราทำไมถึงมาสอบทุนนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันก่อนเนาะสวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวอีกรอบไปเป็นทางการนะคะ ก็ชื่อป๊อปนะคะ สรันพรพลเวียง ก็ตัวป๊อปเองเนี่ยม.3 เนี่ยจบมาจากโรงเรียนหนองสามวิทยานะคะ จังหวัดอุทัยธานี แล้วก็ได้สอบโควต้าเข้ามาที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ แล้วก็ยังได้มีโอกาสเนี่ยไปสอบในโครงการกิฟวิทนั่นเอง ก็ป๊อปเนี่ยเป็น GS15 นะคะ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกิฟวิทซึ่งอยู่ในสาขาโครงงานนั่นเอง เพราะว่าตัวป๊อปเนี่ยชอบทำโครงงาน จริงๆอ่ะพอได้เริ่มทำก็เริ่มมาสงสัยตัวเองว่าชอบจริงหรือเปล่า แต่ก็เอ้ยก็รู้สึกว่าเราแบบเราสามารถเราแบบเรา enjoy กับมันเราสามารถทำมันได้ถ้าแบบเรื่องนั้นเรื่องที่เราศึกษาอยู่เป็นเรื่องที่เราสนใจเราก็สามารถทำมันได้ไปเรื่อยๆเลยใช่ทุกคนคือป๊อปชอบแหละป๊อปชอบโอเคป๊อปชอบก็นั่นแหละค่ะได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในกิฟวิทขอเล่าเท้าความไปก่อนเลยว่า เรามีความรู้สึกตัวเองอะว่าน่าจะเข้าหมอใช่ก็รู้สึกว่าตัวเองอะชอบสายวิทย์ใช่ไหมก็คงแบบจบที่อาชีพหมอแล้วพอแบบมาเข้าเตรียมอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบอยู่วิทย์คณิตส่วนใหญ่อะจุดประสงค์ส่วนใหญ่ก็คือการเป็นหมอใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราอะเฮ้ยเราอะน่าจะเป็นแบบน่าจะโอเคกับทางสายหมอเราก็คิดว่า เราน่าจะเรียนได้เราก็น่าจะเรียนแบบเราก็น่าจะชอบมันเพราะว่าเราอยู่กับมันมาตลอดตั้งแต่แบบมต้นเราก็อยู่วิทย์คณิตแบบมปลายก็อยู่วิทย์คณิตเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถไปต่อกับทางวิทย์คณิตได้ซึ่งพ่อแม่ของเราก็ support กับการเป็นหมอเพราะท่านก็แบบโอเคเป็นหมอก็ให้เราเลือกเองแต่คืออย่างที่บอกคือพ่อแม่ทุกคนอาจจะมี moment ที่แบบว่าก็ให้เลือกเองนะแต่เป็นหมอก็ดีเพราะว่าหลายคนต้องเป็นคือแบบคือเขาไม่ได้กดดันแต่ในใจเขาอะก็ค่อนข้างแบบ respect กับเราว่าเออลูกก็คงเป็นหมอแหละอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ค่อนข้างจะ contrast กับพี่เราซึ่งพี่เรานะคะเป็นพยาบาลเรียนพยาบาลอยู่พี่เราค่อนข้างจะแบบบอกเราสม่ำเสมอว่าเธออย่ามาทางนี้เลยเพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากกว่าแบบหลายๆอย่างคือมันเหนื่อยคือถามว่าคุ้มไหมกับการที่จะเรียน6ปีแล้วคุณจบมาเป็นหมอทำงานมันคุ้มแต่ถามว่าระยะเวลา6ปีนั้นอ่ะคุณทนกับความเหนื่อยนั้นได้ไหมซึ่งพอเราก็มาลองคิดว่าเฮ้ยแค่ขนาด3ปีในเตรียมอ่ะคือเตรียมมันค่อนข้างจะมีหลักสูตรที่ค่อนข้างจะแบบเรียกได้ว่า advance ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงอะแค่นั้นเราก็ยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยเลยนะคือแบบการสอบแบบซัมสอบ final แต่ละทีที่มาถึงอะเราก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยอะทุกคนมันแบบแล้วก็แบบพอแบบ6ปีอะกับการเรียนหมอแล้วต้องเจอแบบเนี้ยก็เลยแบบเริ่มมาฉุกคิดทีละนิดละนิดคือพี่ก็แบบกล่อมไปทุกวันทุกวันทุกวันก็จนพอแบบม.4 ม.5 ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากเป็นหมออยู่ใครถามก็รู้สึกว่าเอาฉันก็ตอบว่าฉันอยากเป็นหมอ แต่พอจุด peak มันมาอยู่ที่ม.6 นี่แหละค่ะทุกคนคือม.6 อะค่อนข้างจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงสุดๆกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ของป๊อปมากๆเลยคือม.6 อะพอเปิดเทอมมาปุ๊บมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากคืออย่างห้องป๊อปเองอะคือทุกคนมาเช้ามากคือโรงเรียนจะขึ้นเร็วแต่ทุกคนมาเช้ากว่ากันที่โรงเรียนขึ้นเร็วแล้วทุกคนมานั่งอ่านหนังสือทำแบบฝึกหัดซึ่งแบบจุดนั้นมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยทุกคนเริ่มก้าวไปข้างหน้าแล้วนะเราจะแบบย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังโดยที่ไม่เริ่มทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ก็เลยแบบใช่ค่ะทุกคนก็เลยต้องเริ่มแบบอ่านหนังสือเริ่มทำแบบฝึกซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นแบบเปิดเทอมใหม่ๆแบบมเทอมหนึ่งอะไรเงี้ยก็โอเคเริ่มทำแบบฝึกเริ่มมาโรงเรียนแบบตื่นเช้าขึ้นเริ่มทำแบบฝึกก็เริ่มจริงจังมากขึ้นแต่ทีเนี้ยมันก็มีอยู่แบบ ครั้งหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าแบบตอนช่วงที่ม.6 เทอมหนึ่งนะคะมันมีเหตุการณ์ที่มันทำให้ป๊อปแบบ เสียใจอะทุกคนมัน จะเรียกว่าอะไรดี คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้เราแบบเขวไปแป๊บหนึ่งตอนม.6 เทอมหนึ่งแล้วมันตรงกับการสอบซัมคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น1อาทิตย์ก่อนการสอบซัมซึ่งแบบคือป๊อปเป๋ไปเลยอะช่วงนั้นคือแบบก็เลยแบบมันก็เลยแบบไม่เต็มที่กับการสอบซัมครั้งสุดท้ายที่เป็นเกรด5เทอมก็แบบเรารู้สึกแบบครั้งนั้นคือ fail มากกับการสอบในเตรียมคือแบบรู้สึกแบบเสียใจกับตัวเองจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบทำไมเหตุการณ์ครั้งนั้นถึงทำให้เราแบบเป็นได้ขนาดนั้นก็นั่นแหละค่ะแล้วพอแบบพอ เหตุการณ์ช่วงนั้นนะมันก็ทำให้เราเริ่มมาฉุกคิดอะไรหลายๆอย่างว่าเฮ้ยเราแบบเรียนมาเนี่ยตั้งแต่ม.1 ยันเนี่ยตอนนี้ม.6 แล้วอะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราแบบทุ่มเทไปอะมันคุ้มหรือยังเราพร้อมที่จะสอบจริงๆหรือยัง เหมือนแบบคนอื่นอะเขาก้าวไปเยอะแล้วนะแต่เราอะยังอยู่แค่นี้หรออะไรเงี้ยอุ้ยทำไมพูดแล้วน้ำตาจะไหลอะ ไม่รู้ว่าชอบดึงดราม่ามันแบบช่วงที่มันต้องคิดกับตัวเองอย่างนี้จริงๆนะแบบรู้สึกว่าม.6 หลายๆคนก็อาจจะมีนะช่วงที่แบบต้องแบบมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้วเริ่มแบบมาทบทวนว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ฉันถึงไหนแล้วตอนนี้ฉันควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรแล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่อะเราชอบจริงๆหรือเปล่า อยู่ๆก็มีความคิดนี้ปิ๊งขึ้นมาว่าแบบฉันอยากเป็นหมอจริงหรือเปล่า มันเป็นคำถามที่แบบ มันแบบอย่างเงี้ยทุกคนคือมันอธิบายไม่ได้มันอธิบายไม่ถูกมันแบบว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องมานั่งถามตัวเองว่า เราไม่อยากเป็นเราอยากเป็นตามคนอื่นหรือเปล่าเราอยากเป็นเองจริงหรือเปล่า พอมันแบบเริ่มมีคำถามเนี้ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่แหละพอแบบมีคำถามเกิดขึ้นมาปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่าใจตัวเองตอนเนี้ยไม่ได้อยากจะเป็นจริงๆแล้วแล้วมันก็ประจวบกับที่ว่าป๊อปอะ เคยมีความรู้สึกไม่ใช่เคยดิก็รู้สึกแหละว่าแบบว่าตัวเองอยากไปเรียนต่อต่างประเทศสักครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตอนไหนสักตอนหนึ่งก็แบบอยากไปอยากเรียนต่อซึ่งเราไม่ได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสักประมาณป.ตรีป.โทป.เอกเนี่ยเราต้องไปเรียนต่อให้ได้ซึ่ง มันก็เลยแบบทำให้ป๊อปมาคิดว่าลองหา ช่องทางอื่นไหมในการแบบศึกษาต่ออะไรอย่างนี้ก็เลยเริ่มหาทุนตั้งแต่ตอนช่วงสอบซัมสอบกลางภาคที่โรงเรียนเทอมหนึ่งเสร็จหลังจากนั้นก็เริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยรู้สึกว่าไปทางหมอไม่ไหวแล้วเพราะแบบรู้สึกว่าตัวเองเตรียมตัวช้าแล้วก็รู้สึกว่า มันเริ่มไม่ใช่กับสิ่งที่ตัวเองรู้สึก แล้วก็เริ่มแบบเริ่มรู้ตัวเองตอนนั้นแล้วก็เริ่มหาทุนมาโดยตลอดคือเพื่อนป๊อปเพื่อนสนิทป๊อปจะรู้ว่าแบบวันๆป๊อปก็นั่งอ่านหนังสือแหละแล้วก็ต้องมานั่งหาที่เรียนด้วยว่าแบบฉันจะยื่นทุนที่ไหนบ้างซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับป๊อปคือเอาเรียกง่ายมันคือความรู้ช้าความไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยมันทำให้เราอะ มันไม่พร้อมแล้วมันก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบคนที่เขาเตรียมตัวมาโดยตลอดคืออย่างป๊อปอะจะยื่นทุนใช่ไหมหลักๆของการสอบทุนน่ะคืออย่างน้อยอะคือการยื่นสมัครอะก็ต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษ IELTS TOEFL TOEIC ก็ต้องมีแต่คือป๊อปไม่มีซึ่งระยะเวลาการเตรียมตัวการสอบน้อยมากเน้นเลยนะคะว่ามันน้อยมากจนแบบ มันน้อยอะเอาจริงๆแต่ก็ต้องไปสอบเพราะมันต้องยื่น ก็สอบไปคะแนนออกมาก็ใช้ยื่นได้แต่ก็ไม่ได้ทุกมอที่เราจะต้องการทำให้เราแบบเครียดหลายๆอย่างเราก็ต้องยื่นแบบคือมันต้องค่อนข้างจะคืออย่างที่บอกคือทุนการสมัครทุนสิ่งที่สำคัญเลยคือเอกสารหรือ requirement ต่างๆที่เขาต้องการคือเราต้องเตรียมให้พร้อมทุกอย่างซึ่งอย่างที่บอกคือถ้าเราเตรียมตัวช้ากันเตรียมตัวเนี่ยก็ต้องค่อนข้างมีความรอบคอบแล้วก็ต้องเร่งนิดนึงหลายๆอย่างคือทรานสคริปต์อย่างเงี้ยต้องรีบไปขอที่โรงเรียนต้องใช่ทุกคนมาหลายอย่างมากคืออย่างทรานสคริปต์ก็ต้องรอจนกว่าจะครบ5เทอมอะรอ final แล้วก็ final กว่าผล final จะออกกว่าครูโรงเรียนจะออกให้ใช่มันต้องแบบใช้เวลามากซึ่งป๊อปอะ ตอนเทอมหลังเทอม2อะก็เริ่มยื่นพอแบบสอบ final ที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บก็เริ่มยื่นที่มอเริ่มยื่น U ต่างๆคือป๊อปยื่นของอเมริกาไปประมาณ4 U มีเกาหลีสิงคโปร์ ตอนแรกอะเล็งจีนไว้แต่แบบไม่ได้ลงแล้วก็มีออสเตรเลียแล้วก็มีฮังการีค่ะที่ยื่นไปทั้งหมดเอาจริงๆว่ามีกด submit ที่ส่งไปจริงๆอะแค่ไม่กี่ U เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเอกสารมันไม่ครบคืออย่างที่บอกคือทรานสคริปต์ พวกการเขียน essay ต่างๆอะคือมันต้องเตรียมให้พร้อมการสอบการผลนู่นนี่นั่นแล้วคือเราอะยังไม่พร้อมแบบเอกสารมันไม่พร้อมแล้วเขามี deadline ซึ่ง deadline เราก็ไม่ทันแล้วเราอะประจวบกับที่ว่าช่วงนั้นอะเราก็ต้องเตรียมสอบ final ของโรงเรียนคือมันแบบหลายอย่างนะทุกคนแล้วคือแค่ไม่ใช่ final โรงเรียนไงก็ต้องมีสอบที่ไทยด้วยคือแบบตอนนั้นคือวุ่นวายมากแต่คือ เราก็ได้มีโอกาสได้ไปงานทุนนะคะที่จะจัดที่พารากอนคือเอาบอกได้เลยว่างานนี้มันเหมาะสำหรับคนที่กำลังสนใจหรือแบบต้องการจะไปเรียนต่อต่างประเทศคืองานนี้เหมาะมากๆเป็นงานที่แบบเปิดโอกาสให้เราได้เจอทุนที่เราไม่เคยเจออย่างที่บอกคือฮังการีนี่คือไม่เคยอยู่ใน list ของป๊อปเลยตั้งแต่แรกแต่ป๊อปไปเจอที่งานนี้ใช่ซึ่งมันก็แบบ ว้าวมากๆเพราะว่าเป็นทุนที่แบบเพิ่งแบบเหมือนแบบเพิ่งได้รับความนิยมเมื่อในไทยเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งปีที่แล้วก็มีคนสมัครนะคะแต่ก็น้อยกว่าปีนี้เยอะมากปีนี้ผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ย30กว่าคนเลยทีเดียวค่อนข้างเยอะกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วไม่แน่ใจอาจจะ10-20คนด้วยซ้ำใช่เราก็ได้มีโอกาสได้รู้จักทุนของ Stipendium นะคะที่งานนี้ของพารากอนเช่นกันซึ่งปีนี้ป๊อบก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการจัดหรือเปล่าแต่ก็อยากให้จัดมากๆเลยเพราะว่ามันดีมากๆแต่ก็อย่างที่บอกคือช่วงโควิดก็นั่นแหละค่ะก็นั่นแหละเดินทางมาถึงตอนนี้แล้วป๊อบได้รู้จักทุนนี้แล้วป๊อบก็เริ่มแบบศึกษาว่าเออทุนนี้คืออะไรอะไรยังไงก็นั่นแหละค่ะรอในการส่งเอกสารก็สมัคร คือทุนของที่อื่นอะเราได้มีสิทธิ์ interview นะประมาณ2 ถึง 3 2 U เราได้ interview แล้วเรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่เราเออ U นี้มันยังไม่ได้ใช่เราขนาดนั้นเราค่อนข้างที่แบบ อยู่ไกลจากตัวเมืองมันไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็ช่วงที่เขากำลังจะแบบให้จองวัน interview อะมันเป็นช่วงที่แบบเราไม่ว่างเพราะว่าเราอะกำลังมีแบบติดสอบแบบซัมเทอม2ที่โรงเรียนเอาจริงว่า U ที่แบบไม่ได้แบบก่อนหน้านี้เพราะว่ามันติดที่โรงเรียนด้วยที่แบบจะต้องสอบด้วยคือทุกคนมันยุ่งมากเอาง่ายๆบอกเลยว่าการ ทำอะไรแบบพร้อมๆกันอะมันทำให้เราอะแบบทำสิ่งหนึ่งสิ่งไหนไม่ได้ดีเลยอะเออมันกลายเป็นว่าสองอย่างไม่ได้ดีเลยมันก็เลยแบบค่อนข้างจะ fail กับตัวเองหนักมากเลยนะช่วงนั้นคือรู้สึกว่าทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมถึงแบบมันหลายอย่างอะก็เลยแบบพยายามจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราตั้ง goal ไว้ว่าโอเคเราจะยื่นทุนฉะนั้นมีทุนให้เรายื่นเรายื่นเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่หลังจากที่ป๊อปเนี่ยยื่นทุนทุกอย่างเสร็จแล้วยื่นทุนทุกอย่างเสร็จทุกอย่างเสร็จตอนประมาณมกราค่ะทุกอย่างคือเสร็จหมดแล้วการยื่นทุน ทีนี้ก็มาเตรียมรอบ3ของมหาลัยไทยบอกเลยว่า9สามัญโอเน็ต PAT GAT ความสามารถแพทย์ทุกอย่างคือรุมและถาโถมกันในแบบแค่ไม่กี่เดือนทุกคนมันเหนื่อยมากป๊อบบอกเลยว่าเด็กม.6ช่วงนั้นคือเหนื่อยมากเหนื่อยจนแบบ เหนื่อยอะทุกคนเหนื่อยมากจนพอมันแบบหมดสิ้นแล้วคือมีนาคือแบบทุกคนหวังว่าแบบจะได้เที่ยวโควิดทุกคนคือแบบเด็กม.6ปีนี้เป็นอะไรที่แบบ หมดคำพูดจริงๆก็นั่นแหละค่ะทุกคนเส้นทางของป๊อบก็คืออยู่ในช่วงระหว่างการสอบจนมาถึงยื่นเอกสารเสร็จสอบที่ไทยเสร็จตอนมีนาตอนเมษา เอกสารของทุนที่เราเริ่มยื่นไปก็เริ่มจะตอบกลับเรามาแล้วก็คือในส่วนของฮังการีนั่นเองคือตอนนี้ป๊อปแบบตั้งแต่มกราป๊อปก็รู้สึกว่าป๊อปน่าจะได้รู้สึกถูกชะตากับฮังการีที่สุดรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะเป็นตัวเราหลักสูตรที่ค่อนข้างน่าเรียนเมืองที่น่าอยู่หลายๆอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบ respect กับมันว่าเราจะต้องได้นี้ใช่เราก็เลยแบบรอเฝ้ารอของฮังการีมาโดยตลอดก็นั่นแหละค่ะรอของฮังการีจนเมษามีกำหนดนัดสอบป๊อปเลือกอยู่เดียวคือเดบิเซนนะคะซึ่งก็เลยไป2คณะก็คือ bio กับ biochemical ก็เป็นคณะวิทย์หมดเลยแต่ก็มี2สาขาใช่ก็นั่นแหละค่ะป๊อปมารู้สึกตัวเองว่าป๊อปรู้สึกว่าชอบวิทยาศาสตร์แต่ชอบในการแบบค้นคว้าชอบงานวิจัยใช่ก็เลยไปทางสายนี้คือมันเป็นการรู้สึกตัวเองรู้สึกว่าเราแบบเปิดดูหลักสูตรเราเปิดดูเทคเราอ่านเทคเรื่องนี้เรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราอินเราแบบเราไปกับมันเรื่อยๆมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่ฉันชอบใช่ทุกคนก็เลยแบบสอบช่วงเมษา ซึ่งก็ เนื้อหาที่สอบก็เป็นเนื้อหามปลายนะคะแต่ก็เป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ยากหรือง่ายจนเกินไปค่อนข้างแบบระดับแบบ บอกว่า ก็พอทำได้ค่ะใช่คะแนนก็ออกมาโอเคแบบโอเคมากๆเลยใช่ถือว่าอยู่ในขั้นระดับดีเลยแหละใช่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบชอบอะรู้สึกว่าคืออย่างไทยอะสอบหมอทุกคนฟิสิกส์เคมีชีวะไทยสังคมอังกฤษสอบหมดแต่สอบที่นู่นคืออย่างป๊อปอะสอบ bio ใช่ปะสอบแค่ bio กับ math จบแค่นี้เรียนหลักๆแค่นี้ก็สอบแค่2อย่างคือมันต่างกันมากทุกคนการเตรียมตัวคือป๊อปอ่านเทคแค่หนึ่งเล่มแล้วรู้ว่าหัวข้อที่ออกคืออะไรแล้วเทคแค่หนึ่งเล่มคือครอบคลุมทุกอย่าง ซึ่งประเทศเราคือ ทุกคนคืออ่านจนแบบไม่รู้จะอ่านอะไรก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรเข้าใจใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ป๊อปรู้สึกว่าโหมันหูสำหรับป๊อปมากป๊อปรู้สึกว้าวมากว่าแบบ นี่คือสิ่งที่การศึกษาที่เราต้องการมากๆการรู้ว่า จุดหมายเราคืออะไรเราควรทำอะไรยังไงเป็นขั้นตอนทุกอย่างมันคือแบบเฮ้ยเราแบบโอเคกับเขาเราแบบประทับใจตั้งแต่ระบบการสมัครการสอบของเขาเราแบบประทับใจมากนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วเส้นทางมันก็เดินมาถึงในวันที่ประกาศผล ซึ่งมันประกาศผลวันที่เท่าไหร่คะประกาศผลวันที่8พฤษภาซึ่งมันตรงกับวันที่ประกาศผลในประเทศไทย ก็คือตรงกับประกาศผลรอบ3นั่นเองซึ่งก็บอกได้เลยว่าอย่างรอบ3มันประกาศตั้งแต่วันที่7ประมาณดึกๆประมาณเย็นๆมาค่ะแล้วผมก็ลงมาก็เลยไม่ได้ดูว่าว่าอยู่ดูวันที่8ทีเดียวแล้ววันที่8เนี่ย มันประกาศผลการสอบรอบแรกของคณะแรกพอดีคือแบบเลื่อนอยู่ๆก็แบบมาพอดีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แล้วรอบสามคือ fail เราก็รู้สึกว่าแบบ เหี่ยวแห้งแล้วแล้วรอบสามไม่ได้คณะที่ตั้งใจไว้ก็ fail อีก วันที่8นี่คือแบบทุกอย่างคือ fail ทุกอย่าง fail หมดเลยจริงๆวันที่8คือแบบเศร้ามากจริงๆเศร้าแบบเศร้าแบบ นั่นแหละทุกคนเราก็ยังไม่ย่อท้อนะคะเพราะว่าเราก็เลยไปดูในเว็บเราก็บอกว่าโอเคยังมีสิทธิ์สอบอีกหนึ่งมหาลัยที่คุณเลือกไว้เราก็เลยแบบรอบนี้แหละฉันจะไม่ปล่อยโอกาสนั้นอีกแล้วไม่ใหญ่ทำไมไม่รู้แต่รู้สึกว่าฉันจะไม่พลาดเด็ดขาดคืออย่างที่บอกคือป๊อปเตรียมตัวน้อยมากคืออย่างที่บอกคือการอ่านสอบก็รู้สึกว่าต้องมากังวลกับรอบสามต้องมาแบบเยอะทุกคนแต่รอบนี้คือเรารู้สึกว่า ฉันต้องได้แล้วแหละจริงๆ ก็นะคะทุกคนป๊อปได้มีโอกาสสอบอีกหนึ่งรอบนะคะก็ครั้งนั้นมั่นใจมากว่าทำที่สุดๆเลยจริงๆแล้ววันต่อมาหลังจากสอบเสร็จก็ประกาศผลเลยก็ประกาศว่าได้รู้สึกแบบมันดีใจอะทุกคนมันรู้สึกว่าหายเหนื่อยสิ่งที่เราทุ่มเทมามันแบบคุ้มค่าแล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการจัดเตรียมเอกสารต่างๆนะคะก็สำหรับคลิปวันนี้อ่ะป๊อปก็อยากจะแบบให้เห็นแนวทางว่าเส้นทางการกว่าจะมาสอบทุนได้มันเป็นยังไงแล้วก็แบบอยากให้เป็นข้อคิดกับน้องๆว่าบางทีการที่เราอะรู้ตัวเองช้าไปอะคือมันก็ทำให้เราอะอาจจะแบบเสียเปรียบกับคนอื่นที่เขารู้ตัวเร็วกว่าคือมันทำให้เราแบบเตรียมตัวได้ช้ากว่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องได้ทำอันนี้อันนี้นะได้ช้ากว่าเขาซึ่ง อันนี้ป๊อปก็รู้สึกว่าการที่เราจะรู้ตัวเองได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราอะเจอสิ่งนั้นแล้วเราแบบถูกใจไหมเหมือนแบบเราอยู่กับมันได้นานขนาดไหนใช่ก็ลองถามตัวเองดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากเป็นข้อคิดก็คืออย่าทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันอย่าคิดว่าตัวเองสามารถ manage มันได้แบบจริงๆจังๆอะเพราะเชื่อว่าการทำหนึ่งอย่างแล้วทำให้มันดีอะมันจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าการที่เราแบบทำสองอย่างไปพร้อมกันโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้ดีหรือยังสิ่งนี้ยังไม่ดีสิ่งนี้พอหรือยังสิ่งนี้ไม่พอใช่ก็อยากฝากเป็นข้อคิดไว้นะคะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ยาวพอสมควรเลยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแรกของป๊อบนะคะแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับช่องน้องใหม่ก็ใครมีคำถามหรืออยากสอบถามหรืออยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ลงได้ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ